สวัสดีครับ ผมบอยนะครับผม OIL วัยรุ่นสร้างตัวนะครับ นี่พาเบิ้งรถไถจอนเดียร์ 5610S นะครับผม เล่นชิดตมครับไถนา ไถพานหกครับผม จอนเดียร์ก็ลงได้สบายนะครับหน้าตุ่ม นี่บ่แม่นหน้าตุ่มธรรมดาเด้ครับหน้าดุนเด้ครับปีนี้นี่มันแล้งซื่อเด้อครับมันก็เลยนั่นซุปีรถนี่ น้ำมันนี่มีแต่น้ำซึมออกเบิดครับนี่ แต่ปีนี้แล้งครับน้ำบ่ออกบ่ ตัวนี้ตัวท็อปครับมีเพจหน้า อันนี้เพิ่นสูบน้ำบาดาลเอาครับนี่ ผู้ใดบางคนว่าจอนเดียร์ลงน้ำบ่ได้นะครับคันนี้นี่ผมเห็นลงน้ำนี่ติดหลายเที่ยลงน้ำ ว่าลงน้ำห้างผมเห็นคันนี้บ่มีปัญหาหยังจักเที่ยครับคันนี้ มันอยู่กับการดูแลรักษานี่ครับอันนี้รถเพิ่น10 กว่าปีแล้วเด้ครับนี่ รถ พ่อแหล่นี่ แต่ว่าการใช้งานนี่เพิ่นเพี้ยนรถนะครับ ตัวนี้เป็น3สูบครับ รอบซ่าเทอร์โบนะครับคันนี้ พานนี่เป็นพานของฟอร์ดนะครับ คันเก่าพอเหลือเพิ่นใส่ฟอร์ด 5,000นะครับ แล้วเพิ่นเลยไปขายเอาฟอร์ดออกมาเป็นจอนเดียร์คันนี้นะครับ รถสิทนบ่ทนมันขึ้นอยู่กับการดูแลรักษาครับ บางคนรถออกมา3 ปี 4 ปีนี่เก่าปานใช้10 ปีก็มีนะครับ อันนี้นี่เพิ่นดูแลรถดี ก็มีสองคันครับ จอนเดียร์กับคูโบต้าครับ MU55 นะครับ ติดชีพ คันนี้ไว้ลากอ้อยนะครับ มันแฮง โอเคนะครับผม พาเบิ่งครับ รถไถจอนเดียร์ก็ลงน้ำได้ครับ อ่ะ ถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม ที่แน่ๆก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมนำเด้อครับผม แล้วสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ